สวัสดีครับ วันนี้มาเกี่ยวถั่วเขียวครับกับ ช่างชาตินะครับ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ มาชม การเกี่ยวถั่วเขียวครับ เกี่ยวยากมากเลยครับ เกี่ยวทั้งดินเลยครับ ฝุ่นมากเลยครับ ดินตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ ตั้งแต่วานโดนฝนครั้งเดียวมั้งนี่ถั่วเขียวนี่ ตัวนี้หกไร่นะครับ ถั่วเขียวตัวนี้ เจ้าของมาเก็บแล้ว บอกว่าไม่ไหวครับ โทรให้ผมมาเกี่ยวให้ บอกว่าเก็บไปแล้วก็ท้อครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน เลยให้รถเกี่ยวมาเกี่ยวเลยดีกว่า เกี่ยวได้หมดไม่หมดไม่เป็นไรกันวะ ที่เหลือก็ไถถมไปเลย ให้มันเกิด ตัวที่มันเกี่ยวได้ไม่หมด ผมก็จัดให้สิครับ ก่อนจะมาเกี่ยวก็ ทำตะแกรงใหม่นะครับ เอา หาตะแกรงมาลองบนตะแกรงอีกที ตะแกรงที่รูมันทีๆหน่อยครับ ขอบตรงนี้จะสวยสวยหน่อย ถ้ามัน สวยๆมันก็จะโอเคนะแต่ตรงไหนมันไม่สวยมันก็เกี่ยวเอาไม่ถึงนะครับ เพราะว่าต้นมันเตี้ยเกินครับ ปลาเกี่ยวถูดินไปเลยครับ เกี่ยวทั้งต้นเกี่ยวทั้งดินไปเลยครับ โอ้ ฝุ่นมากเลย ดูครับ ไม่เคยเกี่ยวสักทีครับ นี่มาเกี่ยวครั้งแรกครับ ถั่วเขียวนี่ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ให้มาเกี่ยวก็เกี่ยวเลย เมื่อกี้มาเกี่ยวมันเกี่ยวไม่ได้ครับ ได้ตั้ง ตั้งราวนิ้วโน้มใหม่ครับ เพราะว่า ระยะที่ตั้งไว้มันตั้งใช้ได้เฉพาะเกี่ยวข้าว เอามาเกี่ยวถั่วเขียวมันเกี่ยวไม่ได้เลยครับ มัน ราวนิ้วโน้มมันถึงดินก่อน แล้ว ใบมีดกับหัวจรวดมันยังไม่ถึงต้นนี้เลยครับ <laughs> ก็เลยต้องตั้งใหม่ ตั้งใหม่แล้วแต่ ผมผมก็ว่ามันเกี่ยวได้ไม่ค่อยหมด เท่าไหร่นะครับนี่ ดูดูไปแล้วนี่ มันก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะ โอ้ ครับเดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูอีกครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ